สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเป็นงานนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ บ้านน้ำโมงนะครับ ตำบลน้ำโมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย นะครับตอนนี้ศาสตร์หมอลำ ศาสตร์หมอลำเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเอาพาไปเบิ่ง นะครับเพิ่งกำลังตั้งห้านตั้งเวที ตอนนี้นะครับ วันนี้หมอลำเพชรลำเพลิน กำลังตั้งห้านครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งวิธีเบิ่งลง ลงควงครับ โอ้มาพ่อดารา ของกันคณะหมอลำเพชรลำเพลินครับวันนี้
ครับครับครับ
เห็นแต่อยู่สาวน้อย
เออเดี๋ยวแม่ซอยงานให้เรา
ครับเห็นแต่อยู่สาวน้อยวันนี้
เรียกแสงสามเปียน่ะมัน
ครับ <laughs> โชคดีแข็งแรงครับครับ
สบายดีของเพื่อนอะไรครับ
อ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งครับพี่น้องครับ ตอนนี้มันกำลัง นะครับทำพิธี ลงควงนะครับภาษาบ้านเราเอิ้นว่าลงควง นะครับใบหอปู เราไปเบิ่ง กำลังตั้งห้านตั้งเวทีครับตอนนี้ ตอนนี้กำลังทำพิธีนะครับ ถวายบั้งไฟนะครับ ถวายบั้งไฟเพื่อที่จุดมืออื่นนะครับถวายหลวงพ่อ องค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ นะครับนี่เป็นพิธี เป็นพิธี นะครับของทาง นะครับชาวอีสานพิธีกรรมของชาวอีสานนะครับ มีองค์ปู่นะครับของประจำทบนะครับองค์ปู่สวนตัน โอ้พ่อตลก พ่อดาวตลกคณะเพชรลำเพลิน เอ่อไม่สัมภาษณ์เนี่ย
มาแต่คนละมาคนละขนาดนะครับคนน่ะ
<laughs> เอามาเบิ่งมาเบิ่ง
ว่ามันน่ะ
เดินเดินทางมาฮอดโดนแล้วป่ะครับ
โดนแล้วครับ
เอาเบิ่งทุกคลิปอยู่เด้อ
ครับผม
เบิ่งทุกคลิปติดตามช่องอยู่
ครับผมครับ
มือแรงเลยจะมา
เห็นเขาเจ้าเห็นวิธีการยังเขาเรียกว่า
ลงควงครับ
ฮะ
น้องคายเอิ้นมาลงควง
โอ้
ลงควง ครับ <laughs> อันนี้เป็นนะครับหอปูแมนครับ มือนเพื่อนกระดิจุดบังไฟมือนเพื่อนกระดิจุดบังไฟอยู่อีกวัดหนึ่ง
บั้งไฟอยู่วัดยางาม
จุดถวายเพื่อนนี่เป็นพิธีกรรมนะครับของพี่น้องชาวบ้านนามงนะครับ ตอนนี้เพื่อนกำลังยิงแห่บังไฟ เดี๋ยวมือเลี้ยงหยิบมาเล่นน้ำนะครับเด้ออันนี้คือปูใหญ่นะครับประจำอำเภอท่าบ่อนะครับ อ่าตอนนี้เลี้ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวมือแรงมาพ่อกันครับพี่น้องครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ งานบุญเดือนสี่วัดหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อน้ำมง ฝากร้านลูกชิ้นหน่อยเด้ออย่าลืมมาแม่เราเด้อบักสร้างเมืองใหม่ๆสดๆครับ บริเวณงานนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะครับ ตอนนี้ร้านค้าอยู่หน้าประตูโค้งนะครับ บริเวณหน้าประตูโค้งนะครับคันย่างเข้ามาคันย่างเข้ามานะครับ จะอยู่นี่ครับร้านค้าครับ ฝากในเด้อครับ หน้าประตูโค้งนะครับเมื่อนี้หมอลำเพชรลำเพลินครับมื่อนี้นะครับ